กฤษนะทัวร์ยกล้อ ผู้จัดงาน Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบห้า มหกรรมอารยสถาปัตย์นวัตกรรมสุขภาพ รองรับสังคมผู้สูงวัย ส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ เก้า เตรียมพร้อมรวมพล รุ่นใหญ่ไฟกระพริบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน ภายใต้แนวคิด Active Aging สูงวัยสุขภาพดี มีความกระฉับกระเฉง เที่ยวเก่ง เต้นได้ และยังคงเป็นพลังที่สำคัญของสังคมครับ
สบายเที่ยวได้ทั่วไทยสะดวกปลอดภัยยั่งยืน
นอกจากจะเป็นงานรวมพลคนวัยเก๋าเฟี้ยวฟ้าวเร้าใจแล้ว ในงาน Thailand Friendly Design Expo ที่จัดต่อเนื่องมาเป็นครั้งที่ เก้า ในครั้งนี้ ก็ยังเป็นงาน Expo ที่มีมนุษย์ล้อ หรือคนที่ใช้เก้าอี้รถเข็น ให้ความสำคัญโดยการเดินทางเข้ามาร่วมงาน มากที่สุดอีกงานหนึ่งในระดับนานาชาติ เรียกได้ว่างานนี้เป็นงานพรมแดงของบรรดามนุษย์ล้อ ที่ยิ่งใหญ่อลังการที่สุดในภูมิภาคอาเซียนกันเลยก็ว่าได้ครับ
มาผ่อนคลายสะดวกสบายเที่ยวชมช้อปปิ้ง
และงานนี้ไม่ใช่มีแต่วัยเก๋าและมนุษย์ล้อนะครับ เพราะในงาน เอฟ ดี Expo มีมากันทุกเพศทุกวัย นอกจากรุ่นใหญ่แล้วก็ยังมีรุ่นจิ๋วที่จะเข้าร่วมกิจกรรม แฟชั่นทูตอารยสถาปัตย์รุ่นจิ๋วเมล็ดพันธุ์ใหม่ที่จะเติบโตเป็นอนาคตที่ยิ่งใหญ่ และสวยงามของประเทศชาติสืบต่อไปครับ
เพื่อคนทุกเพศทุกวัย มาร่วม
ส่วนเยาวชนนิสิตนักศึกษาในงาน เอฟ ดี Expo ก็มีเวทีปล่อยพลังให้บรรดาน้องๆ นิสิตนักศึกษาจากมหาวิทยาลัย และสถาบันการศึกษาต่างๆ ทั่วเมืองไทยได้มาประชันไอเดีย และฝีมือในการทำแบบจำลอง หรือโมเดลอารยสถาปัตย์ไม่ว่าจะเป็นตึกอาคาร สถานที่ หรือแหล่งท่องเที่ยว ไปจนถึงโรงแรมห้องพัก ห้องสุขา และร้านอาหารที่มีอารยสถาปัตย์หรือมีการออกแบบและจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เพื่อการเข้าถึงได้ของคนทุกกลุ่มวัย และทุกสภาพร่างกาย เพื่อชิงรางวัลเกียรติยศ Friendly Design Awards ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายในงาน Thailand Friendly Design Expo ครั้งที่ เก้า ปลายปีนี้ แล้วมาพบกันนะครับ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ธันวาคมนี้ที่หอ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ไบเทค บางนาครับ
ทั้งหญิงและชาย เชิญแวะมาผ่อนคลาย สะดวกสบายเที่ยวชมช้อปปิ้ง